สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาติดตามภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สี่ สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดเครื่องจักรกลรถแมคโครหนึ่งคันพร้อมพลประจำสองนายสนับสนุนองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำดำในการตักดินขนย้ายดินมาปรับพื้นที่บริเวณกูโบให้สูงขึ้นเพื่อป้องกันน้ำท่วมกูโบโดยมีราษฎรได้รับผลประโยชน์ เก้าสิบห้า ครัวเรือน สามร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ณ กูโบหมู่ที่หก ตำบลน้ำดำ อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานีและนี่ก็เป็นภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ